น้ำส้มด้วยกัน
น้ำส้มนางเอกนะคะ
ครับ ลาภปากวันนี้จะพาไปกินอาหารญี่ปุ่นในโรงแรม KURETAKESO ศรีราชาครับ ทุกคนตอนนี้ผมจองแบบเป็นเซตมาในราคาคืนละ 1,700 บาทเลยนะครับ เขาจะมีโปรโมชั่นก็คืออาหารเย็นให้เราฟรีเลยครับ ซึ่งเมนูเครื่องดื่มก็จะมีนี่ครับเบียร์นะครับ น้ำส้มโคคาโคล่า drinking water น้ำเปล่า น้ำสไปซ์ครับ ice green tea แล้วก็ soda water อันนี้คือฟรีเลยครับ ส่วนอาหารนี้ก็ฟรี9เมนูเช่นเดียวกันมีแบบหมูไก่กับไข่ มีแบบหมูผัดซอส เป็นของทอด เป็นแกงกะหรี่นะครับ แล้วก็เป็นมินิอูด้งแล้วก็มินิโซบะ นะครับ เป็นหมูสับกับไข่ก็มี หรือว่าจะเป็นตัวที่มีชื่อว่ามินิเทอรินะครับ เป็นไก่เทริยากิ แล้วก็ เป็นน่าจะเป็นปลาแซลมอนนะผมฟังไม่ทันผมลืมชื่อไปแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามาในส่วนของโรงแรมเขาเนี่ยก็จะมีเป็นแบบ เกี๊ยวซ่าโปรโมชั่นพิเศษนั่นเอง ตอนนี้ก็คือได้น้ำส้มฟรี1แก้วครับ เป็นไก่ทอดแบบไทยสไตล์ทุกคน ได้แล้วครับนี่ โอ้ยร้อน เป็นข้าวด้งแบบหมูผัดซอสนะครับ เนี่ยแบบ แกงเกาหลีญี่ปุ่นทุกคน รสชาติแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยทุกคน อร่อยมากของฟรี เขาให้เราฟรีนะ จองผ่านเว็บไซต์หนึ่งครับเนี่ยฟรีเลย นี่จ้ามันคือทาโกยากิครับทุกคน น่ากินมากเลยครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีทัวร์ญี่ปุ่นอยู่ข้างๆผมอยู่ครับเขาก็จะคุยกันจ้องจ้องจ้องซึ่งเกี๊ยวซ่าเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณที่มาโรงแรมนี้นะครับ แล้วไม่สั่งเกี๊ยวซ่าถือว่ามาไม่ถึงครับ เพราะฉะนั้นจะต้องสั่งแล้วก็ต้องลองดูแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเกี๊ยวซ่าเป็น หน้าตาแปลกแต่น่ากินมากทุกคน มันเป็นแบบเกี๊ยวซ่าแบบ เป็นการย่างแล้วก็ทอดอะครับ เป็นเกี๊ยวซ่าแบบ original ของญี่ปุ่นเลยครับ กุ้งทอดเมื่อกี้บอกเขาเป็นกุ้งฝอยบอกของเราไม่ใช่กุ้งฝอยนะเป็นเอบิใช่ไหมแต่เป็นกุ้งใหญ่ ข้าวไก่เทอริยากิครับนี้เป็นหมูสับกับไข่ครับโอ้โห แซลมอนซาซิมิครับ ว้าว